สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องนี้ที่ต้องเล่า กับผม Dr.Kriss เช่นเคยนะครับ ซึ่งก็มักจะมากับเรื่องแปลกๆที่ยังหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ มาเล่าให้กันฟัง ซึ่งเมื่อได้ฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องบางเรื่อง ก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า แต่บางเรื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจริง และจะเป็นประโยชน์มากครับหากฟังแล้วหาแง่คิดเกี่ยวกับเรื่องที่ได้ฟังพวกนี้ สำหรับเรื่องในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางข้ามฟากข้ามฝั่ง ถ้าพูดแบบนี้ก็คงจะนึกถึงพวกการนั่งเรือข้ามฟากอย่างเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะอะไรทำนองนั้น เพราะว่าแม่น้ำเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว เพราะว่าการข้ามแม่น้ำ โดยเฉพาะแม่น้ำที่ไม่ได้ใหญ่มากนักเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกสะพานกันหมดแล้ว แต่หากย้อนกลับไปในอดีตก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับแม่น้ำลำคลองแทบทุกแห่ง ก็มักจะมีการข้ามฟากแบบนี้ และถ้าท่านผู้ฟังต้องการข้ามฟาก อาจจะต้องมองหาพวกการให้บริการอย่างเช่น เรือข้ามฟาก ประสบการณ์เรื่องแปลกๆในวันนี้ เป็นประสบการณ์ของคุณพดุงศักดิ์ หรือเรียกว่าคุณศักดิ์ก็ได้ก็ชื่อแก ซึ่งแกมีประสบการณ์การเข้าไปฝึกงานในหน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่ง ซึ่งหน่วยงานแห่งนี้มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำถนนหนทางเป็นหลัก มีเครื่องจักรแบบต่างๆในการทำถนนนี่หลายแบบเลยทีเดียว ก็คงบอกได้เท่านี้ครับ เพราะว่าทราบไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไร อีกอย่างเขาก็ยุบหน่วยงานนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วด้วย แต่ผมก็ขอเรียกหน่วยงานนี้ว่าศูนย์ก็แล้วกัน และด้านหลังของศูนย์ก็จะมีลำน้ำลำหนึ่งไหลผ่านโดยกั้นระหว่างศูนย์กับตลาดของอีกตำบลหนึ่ง ลำน้ำนี้ไม่ใหญ่มากหรอกครับ จะว่ายน้ำไปได้ไหมนั้น ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าความกว้างของลำน้ำนี้ สัก40 เมตรเห็นจะได้ แล้วมันก็ไหลด้วยนะครับ ด้วยความที่ด้านหลังของศูนย์เนี่ยเป็นตลาด คนที่ศูนย์เนี่ยก็อยากจะข้ามฝั่งไปซื้อของ คนเขาเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีเรือแค่ลำเล็กๆเท่านั้น ต่อมาทางชุมชนเนี่ยเขาก็ขอให้มีเรือข้ามฟากไปเลยดีกว่า เพราะว่าชุมชนข้างๆกับศูนย์เนี่ยเขาก็จะได้อาศัยข้ามไปบ้าง ก็จึงมีเรือข้ามฟากให้ แต่ก็มีให้เป็นบางเวลาเท่านั้นนะครับ เน้นอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ศูนย์เนี่ยมากกว่า ชาวบ้านอยู่ใกล้ๆศูนย์ ก็อาจจะต้องติดเรือข้ามฟากไปได้เมื่อเขาเปิดใช้ แกบอกว่าไปฝึกงานที่นั่นเนี่ยฝึกที่ศูนย์ และในศูนย์เนี่ยมันจะมีอาคารอู่ซ่อม ซึ่งก็เรียกติดปากกันว่าอู่ อู่ก็มีหน้าที่ซ่อมบำรุงเครื่องจักรยานพาหนะ ส่วนตัวเรือเนี่ย อู่ก็เป็นคนทำเอง ถ้าเรือโป๊ะอู่ทำทั้งหมด การทำเรือนี่ก็จะต้องทำเป็นลักษณะของเรือท้องแบนทำจากเหล็กนะครับ มีห้องลอยตามมาตรฐานของเขานั่นแหละ จริงๆแล้วเรือลำหนึ่งเนี่ย ขึ้นได้เต็มที่ก็น่าจะประมาณ20คนเห็นจะได้ มีอยู่2ลำครับ เมื่อก่อนนี่มีลำเดียวก็ไม่พอใช้ คือบางทีคนขับเรือเนี่ยเอาเรือไปจอดฝั่งตลาด เช่นไปธุระหรือไปอะไรทำนองนั้น ก็จะผูกเรือเอาไว้ด้านโน้น ถ้าเจ้าหน้าที่ศูนย์เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยอยากจะข้ามไปด้านโน้นก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเรือไปอยู่ด้านโน้นซะแล้วก็เป็นปัญหาอีกนะครับ ทางศูนย์เนี่ยเขาก็จึงทำเรือเพิ่ม แล้วก็หาคนเพิ่มด้วย เพื่อที่จะได้สลับกันใช้ สรุปว่าถ้าเรือจอดอยู่ฝั่งศูนย์2ลำเนี่ย อันนี้เรียกเหตุการณ์ปกติ แต่ถ้าลำใดลำหนึ่งไปจอดที่ฝั่งตลาดเมื่อไรแล้วก็ อันนี้หากมีการใช้เรืออีกลำจะต้องเอามาจอดไว้ที่เดิมเท่านั้น และเจ้าหน้าที่ของศูนย์เนี่ยก็จะต้องรับทราบโดยทั่วกันด้วยว่าเป็นแบบนี้ เรือนี่ก็จะมีเวลาการใช้งานของมันนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมเรือ ซึ่งก็คือคนขับเนี่ย เขาก็จะขับในช่วงเวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ช่วงเที่ยงก็จะเป็น 12 น.ถึง 13 น.แล้วก็ช่วงเย็น 16 น.ถึง 16:30 น.แค่นั้น ชาวบ้านที่อยากอาศัยข้ามเรือด้วยเนี่ย ก็จะต้องดูเอาตามเวลานี้ สำหรับคนขับจริงๆก็ไม่ใช่หน้าที่หรือตำแหน่งประจำอะไรหรอกครับ ก็เป็นคนทำงานอยู่ในอู่นี่แหละ แต่ก็รู้กันว่าเป็นคนขับเรือด้วย มีอยู่2คนตามจำนวนเรือครับ คนที่หนึ่งนี่ก็คือตาสงวน ส่วนคนที่สองก็คือนาลุงเขาก็เรียกกันอย่างนั้น ตาสงวนนี่แกขับมาก่อนตั้งแต่มีเรือลำเดียวนั่น แต่พอมีลำเดียวเนี่ยมันก็ไม่พอใช้อย่างที่บอกไปแล้ว ก็เลยมีเพิ่มอีก2คน เขาก็หาเรือเพิ่มอีก1ลำ ก็ได้นาลุงเนี่ยมาช่วยกันขับ ก็เป็นคนขับ2คน คนขับเรือนี่ก็จะได้เงินเพิ่มเติมจากหน้าที่ของตัวเองเล็กน้อยครับ สำหรับ2คนนี้ตาสงวนกับนาลุงจริงๆไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นัก เพราะว่าตาสงวนแกชอบเมาเหล้า บางวันนี่เมาเหล้าทำงานไม่ไหว นาลุงแกก็ต้องขับอยู่คนเดียว แกก็บ่นให้ฟังจนคนที่ข้ามฟากไปมาเนี่ยเขารู้กันหมด หัวหน้าอู่เนี่ยก็เคยเดือดเหมือนกันเรื่องนี้ บางครั้งนี่ก็เรียกตาสงวนเนี่ยมาดุอยู่เรื่อย แต่ตาสงวนนี่แกไม่ยีละล่ะครับ ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มีอายุปูนนี้เรา50กว่าๆแล้ว แกก็ทำงานก็แก๊กๆไปวันๆความสุขของแกก็คือการได้กินเหล้านั่นแหละบางทีแกก็พูดกระแนะกระแหนน้าลุง ที่อายุน้อยกว่าแกเกือบ10 ปีเนี่ยแต่ว่าได้เงินเยอะกว่าเพราะว่าเป็นที่โปรดปรานของเจ้านายนะมากกว่า แกเรียกน้าลุงว่าไอ้คนดีก็เรียกอย่างนั้น วีรกรรมที่คุณศักดิ์จำไม่เคยลืมเลือนเลยเนี่ยก็คือในเย็นวันหนึ่ง ตอนเกือบทุ่ม ที่อู่ ก็แกเพิ่งทำงานเสร็จครับฝึกงานนี่เด็กฝึกงานแกบอกว่าต้องมาเช้าแล้วกลับค่ำแบบนี้เจ้านายถึงจะชอบบวกกับตอนนั้นทำงานติดพันครับซ่อมรถเกรด ก่อนกลับบ้านนี่แกก็ขอเดินสำรวจอู่ซะหน่อยเพราะว่า ตอนเที่ยงเนี่ยประแจตัวใหญ่เนี่ยมันหายไม่รู้ว่าใครถือไปวางไว้ตรงไหนแกก็เดินหา จนกระทั่งเดินไปแถวแถวโป๊ะเรือเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเรียกอยู่ไกลๆครับเรียกว่าไอ้ซักไอ้ซักทางนี้โว้ยแกก็เรียกว่าอย่างนั้น คุณศักดิ์นี่ได้ยินเสียงก็สังเกตดูแล้วครับว่าเกือบจะค่ำแล้วเนี่ยใครมายืนเรียก ก็ปรากฏว่าเป็นตาสงวนละยืนตะโกนเรียกอยู่ฝั่งโป๊ะฝั่งตลาดโน่นฝึกงานมาสักพักนี่รู้จักกันหมดละครับ แกนี่เรียกแล้วก็ตะโกนบอกว่าให้เอาเรือมารับแกหน่อยแกจะข้ามไปฝั่งอู่ เพราะว่าเรือตอนนี้ทั้งสองลำนี่จอดอยู่ที่อู่ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเหตุการณ์ปกติละครับ เพราะว่านี่ก็ค่ำแล้วเรือนี่เขาเก็บหมดแล้ว แต่ตาสงวนนั่นแหละไม่รู้ว่าแกไปธุระที่ไหนมาสงสัยลงรถจากฝั่งตลาดแล้วก็จะเดินมาที่อู่เนี่ยมาดูว่ามีใครอยู่ไหม กะว่าถ้ามีคนอยู่เนี่ยก็จะให้ขับเรือมารับแกหน่อยแต่ตอนนี้ทางอู่เนี่ยเหลือคุณศักดิ์อยู่คนเดียว แกก็เลยตะโกนกลับไปแล้วครับ บอกว่าขับไม่เป็นหรอกไม่เคยขับด้วย แต่ตาสงวนนี่แกก็ตะโกนกลับมาครับ บอกว่าจะปอดแหกอะไรนักหนาแค่ขับเรือก็เห็นขับให้ดูทุกวัน นั่งนี่ก็นั่งอยู่ทุกวันก็น่าจะรู้แล้วก็จำได้แล้ว มันก็เหมือนกับการขับรถนั่นแหละแกก็ตะโกนเชียร์กลับมาอีกแถมบอกวิธีการติดเครื่องด้วยอีกต่างหากบอกไม่ยากหรอกเด็กก็ทำได้ของแบบนี้ อีท่าไหนก็ไม่รู้ครับเย็นวันนั้นคุณศักดิ์นี่แกก็ยอมทำตามด้วยแหละ อีกอย่างเรือลำนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใหญ่มากหรอกเอาเครื่องเรือหางยาวติดดูแล้วก็ไม่น่าจะใช้ยาก แกก็จึงลงไปที่เรือ หาที่ดึงสตาร์ทก็ทำการสตาร์ทตามเสียงตะโกนของตาสงวนนั่นแหละ จนกระทั่งติดเครื่องเรือได้กำลังใจนี่ก็มาแล้วครับ เสียงตะโกนนี่บอกว่าให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้แก้เชือกที่หัวเรือแล้วก็ถีบโป๊ะดันเรือออกมาให้มันเบนหัวออกมาทางข้างหน้านี่แกก็ทำตามแล้วก็ค่อยๆจุ่มใบพัดเร่งเครื่องแล้วก็เดินเรือค่อยๆตีวงเลี้ยวไปตามเสียงตะโกนของพี่เลี้ยงทางฝั่งโน้น แต่ลืมคิดไปว่าแกเบรกไม่เป็นหรอกไอ้เรื่องแบบนี้เรือนี่มันเบรกไม่ได้ง่ายๆนะครับต้องเป็นคนที่รู้จังหวะ ใจแกตอนนั้นคิดแต่จะเอาเรือไปฝั่งโป๊ะโน่นน่ะให้ได้ แม้ตาสงวนนี่แกจะตะโกนอะไรออกมาเนี่ยตอนนั้นแกไม่ได้ฟังเท่านั้นแหละครับเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยมันไหล คุณศักดิ์นี่แกกลัวว่ากระแสน้ำมันจะพัดเรือไปซะก่อนแกก็กดใบเรือใส่เต็มเหนียวเลยที่คราวนี้เรือนี่วิ่งตรงอย่างเดียวเล่นเอาชนโป๊ะเสียงดังมากเรือนี่เกือบคว่ำเลยครับ แม้จะมีการนำยางรถยนต์มาติดไว้ที่โป๊ะบริเวณที่กันกระแทกเนี่ย แต่โป๊ะมันเป็นเหล็ก เรือเนี่ยชนกันเสียงดังจนชาวบ้านฝั่งตลาดในวิ่งออกมาดูมันเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นตาสงวนนี่ก็อยู่บนโป๊ะด้วยแกก็เสียหลักเหมือนกันครับ ก็รีบกระโดดขึ้นมาบนเรือแล้วก็วิ่งมาจับหางเสือเอาไว้ พลันก็ด่าคุณศักดิ์ครับบอกว่าชะลอความเร็วนี่ไม่เป็นหรือยังไง แล้วก็ด่าอีกเป็นชุดเลยทีเดียว คุณศักดิ์นี่แกจำไม่ได้หรอกครับว่าโดนด่าอะไรรู้แต่ว่าโดนด่า แกนั่นยังตื่นเต้นอยู่กับการทำเรือเกือบคว่ำนั่นแหละ แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การขับเรือครั้งแรกของแก ก็ขับตามคำบอกของตาสงวนนี่เอง เช้าวันต่อมา หัวหน้าอู่เนี่ยเรียกตาสงวนไปด่าเลยทีนี้ แกบอกว่านายศักดิ์เด็กฝึกงานเนี่ยขับเรือเป็นหรือยังไงไม่รู้เหรอว่ามันขับไม่เป็น ถ้าเกิดเหตุร้ายเกิดมีใครตายหรือเกิดเรือเสียหายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง วันนั้นตาสงวนนี่หน้าเหลือแค่นิ้วเดียวละครับโดนด่าแบบเป็นจริงเป็นจังอันนี้สลดจริงๆ โดยความมักง่ายของแก ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมา ส่วนคุณศักดิ์นี่แม้จะมีความผิดร่วมกันด้วยก็คือร่วมกันก่อความพินาศเนี่ยในครั้งนี้ก็ถูกตำหนิบ้าง แต่ก็ยังพอให้อภัยได้เพราะว่าเป็นแค่เด็กฝึกงาน หัวหน้าบอกทีหลังนี่อย่าทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีก ถ้าไม่เคยทำเนี่ยก็ต้องปฏิเสธอย่างเดียว การทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ นอกจากจะเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้ว ทรัพย์สินของราชการนี่ก็จะพลอยเสียหายไปด้วยก็เป็นการตักเตือนชนิดเบาครับเพราะว่าถ้าคาดโทษกันเนี่ย มันจะมีผลต่อการฝึกงานนั่นอีก ส่วนน้าลุงนี่แกก็บอกคุณศักดิ์ครับว่าอย่าไปหาทำแบบนี้อีกเลย มันมีความผิด ถ้าตาสงวนให้ทำอะไรแผลงๆอีกนี่ก็ต้องปฏิเสธไปดีกว่า เมื่อเวลาผ่านไปจนกระทั่งครบการฝึกงานของคุณศักดิ์เนี่ย ก็วันสุดท้ายก็ล่ำลาผู้หลักผู้ใหญ่แหละครับที่อู่ ก็มีความผูกพันกันเหมือนพี่เหมือนน้องก็รู้จักกันหลายคน ขากลับนี่แกก็ข้ามฟากกลับไปฝั่งตลาดแล้วก็กะว่าจะขึ้นที่ท่ารถตรงนั้นก็ได้ตาสงวนนี่แหละครับขับเรือข้ามไปส่งแกก็ยังถามว่าฝึกงานเสร็จแล้วจะไปทำงานที่ไหน จะกลับมาเยี่ยมอีกไหมถ้าคิดถึงกันก็มาเยี่ยมกันบ้างกันละกันแกก็บอกว่าอย่างนั้น คุณศักดิ์ดีก็เลยคุยเล่นทิ้งท้ายไปว่าขับเรือได้นี่เพราะตาสงวนนี่แหละพลันก็หัวเราะกันสองคนละครับ มีชะงักติดหลังกันก็รู้กันอยู่สองคน บรรยากาศในวันนั้นแม้จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมากมายแต่คุณศักดิ์บอกเลยว่ารู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก มันพูดไม่ถูกเหมือนกันครับก็คือคิดว่าถ้าจะต้องไปแล้วก็จะต้องหาโอกาสมาเยี่ยมคนที่อู่เนี่ยให้ได้ จนกระทั่งประมาณ 4-5 ปีผ่านไปเนี่ย คุณศักดิ์แกก็ได้งานที่อื่นนะครับเป็นจังหวัดอื่น ก็เป็นอู่ซ่อมรถขนาดใหญ่ในเมือง ตอนนั้นนี่โทรศัพท์มือถือกำลังเป็นที่นิยมครับราคานี่เริ่มจับต้องได้มากขึ้นแล้ว โดยเฉพาะรุ่นที่แต่งเสียงเรียกเข้าเองได้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลย แกก็จึงไปซื้อมาบ้างครับยี่ห้ออันคาเทล OT 303 เปลี่ยนหน้ากากได้อีกต่างหากแกก็ซื้อมา ก็เที่ยวไปขอเบอร์โทรศัพท์คนนั้นคนนี้มาเมมเอาไว้ ได้เบอร์เพื่อนที่ฝึกงานกันมาด้วยก็จึงนัดแนะกัน อยากจะกลับไปที่อู่จะได้ไปเจอพี่ๆเพื่อเลี้ยงสังสรรค์รำลึกความหลังกัน ก็จัดการโทรนัดแนะแล้วก็ขอเบอร์พี่ที่อู่มาจนได้ สรุปก็นัดกันตอนค่ำๆแกก็จะเดินทางไปหาพี่เขาก็ขอให้รอด้วยอย่าเพิ่งกลับบ้านกันไปสักก่อน จะไปแฮงเอาท์กัน แกบอกว่าเสร็จจากนั้นก็จะได้ไปนอนบ้านเพื่อนต่อเลย กะว่าลงรถที่ตลาดก็จะโทรมาให้พี่ที่อู่เนี่ยขับเรือข้ามมารับเพราะว่ามันเย็นๆแล้วก็น่าจะไม่มีคนขับเรือแล้วแกก็บอกว่าอย่างนั้น กระทั่งถึงวันที่นัดกันแกก็นั่งรถมาลงที่ตลาดครับตอนนั้นนี่ 5:30 แล้วเป็นตอนเย็น บรรยากาศนี่ค่อนข้างเงียบ แกก็เดินมาที่ท่า กำลังจะโทรให้พี่เขาเอาเรือออกมารับจากฝั่งตลาดเนี่ยก็พอดีว่าเห็นเรือมันจอดอยู่ฝั่งตลาดอยู่ลำหนึ่งผูกกับตลิ่งเอาไว้ แกสงสัยว่าใครเป็นคนเอาเรือมาไว้ปกติมันจะต้องจอดอยู่ที่อู่เนี่ย2 ลำแล้วเวลานี้ แกก็จึงเดินไปที่โป๊ะละครับ ไปชำเลืองดูว่าใครเอาเรือมาจอดฝั่งนี้หรือใครขับมาจอด ไม่ทันได้คิดอะไรก็มีเสียงคนเดินลงมาข้างหลังแก โป๊ะนี่เป็นเหล็กนะครับคนเดินนี่มันจะเสียงดัง พอแกหันกลับไปนี่แกก็ยิ้มเลยครับเพราะว่าคนที่เดินมาเนี่ยเป็นตาสงวน แกก็ยกมือไหว้สวัสดีตาสงวนนี่แกก็ยิ้มมาเลยครับ บอกว่าเป็นยังไงมาเยี่ยมที่อู่เหรอแกก็ว่าอย่างนั้นแกบอกว่านึกว่าลืมกันแล้วพลันก็เดินลงไปจะสตาร์ทเครื่องเรือแหละครับแล้วก็ถามว่าจะข้ามไปฝั่งอู่ไหม คุณศักดิ์นี่แกก็ยิ้มนะครับแล้วแกก็เดินลงไปที่เรือ บอกว่าข้ามครับผมจะไปอู่วันนี้นัดกับพี่เขาไว้ ตาสงวนนี่ได้ยินอย่างนั้นก็บอกว่าเอางั้นแก้เชือก คุณศักดิ์นี่แกก็ทำตามโดยดีแล้วครับ ทำให้มันเป็นงานไว้หน่อยเพราะว่าห่างหายไปนาน แกก็จึงหันหลังไปแล้วก็แก้เชือก พร้อมกับถีบโป๊ะส่งหัวเรือนี่ออกไปจากท่าด้วยเหมือนทุกครั้ง ซึ่งเรือนี่ก็เคลื่อนออกไปจากท่าอย่างสุดกำลังแกนั่นแหละ แต่เมื่อถีบส่งให้เรือออกจากท่าแล้วเนี่ยแกก็กลับมานั่ง แกก็งงเลยครับ เอาไหนละตาสงวน ไหนละสตาร์ทเครื่องเรือ คนขับนี่ไปไหนอ่ะ ตาสงวนนี่แกหายไปเลย กระโดดน้ำไปหรือเปล่าแกก็ชำเลืองดู จะว่ายน้ำหนีไปแล้วก็ไม่ใช่มันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น มันไม่มีใครอยู่แล้วครับทั้งนั้น แกก็ช็อกอยู่ แต่เรือมันนี่ไม่ได้จอดนิ่งๆนะครับน้ำมันไหลไปเรื่อยๆเรือก็ออกห่างจากท่าไปเรื่อยๆด้วย ก็ลอยไปตามกระแสน้ำแกก็บอกว่าชิบหายแล้วเรือไม่ได้ติดเครื่องด้วยลอยออกไปแบบนี้เหมือนกระทงหลงทางไม่มีผิด อีกประมาณ500เมตรนี่คลองก็จะออกแม่น้ำแล้ว ถึงตอนนั้นน่าจะเป็นหนังชีวิตของจริงแล้วครับทีนี้ เมื่อตั้งสติได้แกก็รีบพยายามสตาร์ทเครื่องเรือแล้วครับ ดึงคันสตาร์ทอยู่นั่นแหละ มันก็ไม่ติดสักที นาทีนั้นแกดึงไม่หยุดเลยฮะเรียกว่าดึงสุดแรงเลยทีเดียวดึงแล้วดึงอีกจนกระทั่งหมดแรง เรือเนี่ยมันไม่ติดนิ่งสนิทเลยครับแถมยังลอยไปเรื่อยๆอีกด้วย จนแกนี่นึกขึ้นได้หยิบโทรศัพท์เอาคาเทลของแกนั่นแหละ แล้วก็เอามาโทรหาพี่ที่อู่ กว่าจะรู้เรื่องกันนี่5 นาทีกว่า แกเห็นว่าพี่เขาลงมาที่เรืออีกลำหนึ่งแล้วก็มากัน2 คนแล้วก็ขับเรือมาช่วยแกน่ะ ถึงมันจะเป็นเวลาที่ไม่นานแต่ว่าผู้ประสบภัยอย่างแกเนี่ยรู้สึกว่ามันนานเหลือเกินแล้วก็ลุ้นระทึกทุกวินาทีเลย เมื่อพี่เขาเอาเรือมาเทียบ คนหนึ่งนี่ก็เข้ามาสตาร์ทเครื่องแต่มันก็ไม่ติดอยู่ดีนั่นแหละครับ สุดท้ายก็จึงได้เอาเชือกผูกหัวเรือนั่นแหละผูกกับอีกลำแล้วก็ลากกันเข้าไปที่อู่ เหลืออีกนิดเดียวนี่จะออกแม่น้ำอยู่แล้วนะครับตอนนั้น คุณศักดิ์นี่ถามว่าอ้าวแล้วตาสงวนล่ะไปไหน ตอนขึ้นเรือนี่ยังเห็นแกอยู่ แกก็บอกว่าจะขับเรือมาให้แต่ก็หายไปเฉยๆงงมาก หายไปยังกับผีหลอก พี่เขาก็บอกว่า ผีน่าจะหลอก เพราะว่าตาสงวนนี่แกตายไป2 ปีแล้ว เพราะว่าเมารถชนอยู่ฝั่งตลาดโน่นน่ะ คุณศักดิ์ในตอนนั้นนี่ไม่เชื่อหรอกครับบอกว่าแกเจอตาสงวนจริงๆบอกว่าจะพาข้ามเรือมาเนี่ยแล้วก็ให้แกแก้เชือกหัวเรือแกก็ถีบส่งจนเรือเนี่ยลอยไปเกือบออกแม่น้ำเนี่ย คิดแล้วยังงงอยู่เลยเพราะว่ามันเห็นจริงๆแต่พี่เขาก็ยืนยันว่าตาสงวนน่ะเสียชีวิตไปแล้ว ยืนยันกันก็เลยขนหัวลุกกันเลยทีนี้ งานเลี้ยงแฮงเอาท์ในค่ำคืนนั้นก็เลยกลายเป็นงานเลี้ยงรับขวัญแกมากกว่าล่ะครับ แกว่าครั้งนั้นถามว่ากลัวไหมถ้าจังหวะนั้นเนี่ยคือมันยังไม่ทันกลัว มันมีอาการมึนงงมากกว่าครับคือเจอตาสงวนเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้น เหมือนคนปกติทุกอย่าง เสียงเดินบนโป๊ะก็ทั่วไป เดินก้าวขึ้นบนเรือเรือยังโคลงเคลงตามน้ำหนักของแกด้วยเหมือนคนธรรมดานี่แหละ แต่ที่ไม่เหมือนก็เพราะว่าแกหายไปเฉยๆเนี่ย สุดท้ายมาทราบว่าแกเสียชีวิตไปแล้วจากพี่ๆเขาอันนี้กลัวเลย และเรื่องที่แกเจอผีตาสงวนนี่ก็ดังไปทั้งศูนย์แล้วครับไม่ได้เฉพาะอู่ ป้าที่ขายของอยู่ฝั่งตลาดบอกกับคุณศักดิ์หลังจากวันนั้นนะครับบอกว่าแกเห็นคุณศักดิ์เนี่ยเดินไปที่ท่าเรือแล้วก็เดินลงเรือ เสร็จสรรพก็แก้เชือกอยู่คนเดียวนั่นแหละ และสุดท้ายก็กลายเป็นผู้ประสบเหตุนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ หลายกรณีนะครับที่เรากลับไปในสถานที่เก่าๆ พบเจอคนเก่าๆ แต่ก็มีหลายคน ที่อาจจะจากเราไปแล้วก็ได้ เรื่องนี้ท่านผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าเรื่องผีเนี่ยมันมีนิดเดียวเท่านั้น ฟังเรื่องผีจากช่องอื่นๆหลอกแล้วหลอกอีกนี่เร้าใจกว่านี้เยอะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าไอ้ที่หลอกแล้วหลอกอีกเนี่ยมันจริงแค่ไหน แต่ส่วนใหญ่คนที่เล่าเรื่องผีที่เขาว่าเจอมาจริงๆเนี่ย มันเจอกันไม่นานหรอกครับ เรื่องแบบนี้ แค่อึดใจเดียว ก็เสียวแล้วครับ